ครับพี่น้องครับ FC สาวน้อยเพลงครับ จบลงอย่างสวยงามและราบรื่น ขอบคุณน้องเบียร์พร้อมพงษ์พร้อมพงษ์น้องเวียงนฤมลครับ
ผมก็สิขอบคุณหลาย ๆ คือกันครับ
ลืมกดปะ
อ๋อ
โอ้
ตื่นเต้นบอกว่าเรื่องนี้วะโอ้
ได้ได้อันนี้ได้
ลืมกดลืมกด
เออลืมกดไป
ลืม
ยับมาได้ยังน้อยกันเลยจ้าเสีย
ลืมกดมันมืดหน่อยมันเลยลืมกดเออลืม
เออ
record
ห้าสี่สามสอง
ครับ
จบลงไปอย่างสวยงามครับพี่น้องครับ รู้สึกว่าวันนี้ประทับใจแฟนคลับ FC ประทับใจน้องโจเองขอบคุณน้องเบียร์พร้อมพงษ์
โอ้ยขอบคุณเช่นกันครับผม
น้องเวียงนฤมลครับคือสุดยอดเลยวะ
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยมันเบิดเท่านั้นล่ะอ้ายคันศิลปินไปมาหาสู่กันนี่หมู่อ้ายหมู่พี่บ่ถิ่มน้องถิ่มนุ่งนี่น้องนุ่งก็มาหานี่ล่ะมันอบอุ่นจั่งซี้เดะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เห็นบ่คำ
เออ
แม่น
บอกเพิ่นแม่ยก มันแม่ยกอดบ่ได้อีหลีเด้โอนมาทันทีเลยแม่ยกก็ได้
แม่นบ่เรียกว่า
แม่นค่ะ สุดยอดสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ
แฟนคลับ FC หลายอยู่แล้วไอเบียร์
เออ
แม่นค่ะเรามื้อนี้อีกต่างหากเฮาเซอร์ไพรส์มาก
แม่นครับ
ด้นสดค่ะ
ด้นสดครับ
โอ้ออกมาดีด้วยนะ
อยู่บนเวที
ไปตามเนื้อเพลงได้
ค่ะ
บ่ได้บอกผู้ใดจะคน
เออ
นะครับ ขึ้นไปย่ายแหลมย่ายจืนปุกลุกเอียงไปพ่อกันอยู่ทั้งห้านเบิด
เออ แม่นครับพ้อกันอยู่เทิงหั้นบ่มี
ค่ะ
แล้วก็
สกริปต์
น้องๆก็ถือว่าเป็นมืออาชีพ
โอ้
ก็ถือว่า
อ่าไหลตามน้ำค่ะ
ย ไหลไปตามน้ำอ้ายประสบการณ์แบบ เออ แบบเราก็แบบได้ผ่านละครมาแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะก็เลยแบบ
อ่านิดหน่อยนิดหน่อย
เออ เอามาใช้จั่งซี้นะอ้าย
ค่ะ
อยากรู้ที่ไปที่มาของเพลงลีลาวดีเนี่ยเอาร้อยล้านกว่าวิวเนี่ยทำไมสุดยอดเป็นถือว่าเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้น้องทั้งสองขึ้นมาแบบ
อี อีหลี อีหลีเพลงนี้นี่บ่ได้เป็นเพลงที่แบบอยู่ใน list ที่เพิ่น ที่ทางผู้ใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดอีหลีจั่งซี้นะอ้าย
อื
เป็นเพลงที่แบบเอามาลองเบิ่งว่าเพลง
ม
อ่า ในยุคก่อนก่อนน่ะ อันเนี้ยสัง สังเกตได้ว่าเพลงเนี่ยเป็น สิเป็นเพลงสไตล์ในยุคก่อน
แมนครับ
จั่งบ่มีธุระอิหยังซี้นะครับ
อ่า
เออ สิเป็นเพลงที่แบบคล้ายคล้ายว่าผาแดงนางไอ่อิหยังซี้นะอ้ายเออ
ถูกต้อง
สิแบบใส่ดนตรีเออ
หายไป
ที่หายไปแบบ
ครับ
ในสมัยแต่กี้ที่เพิ่นเคยเฮ็ด
เพราะว่าซุมือมันต้องลูกทุ่งอินดี้อินดี้จังน้อยเนาะแม่นบ่
แม่นซุมื้ออินดี้
เออ
โชว์หล่อสวยกันแบบ เออ ร้องเพลงต้องมีแบบ sixth sense นู่นนี่นั่น แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเพลงลูกทุ่งเก่าที่เพิ่นจับขึ้นมาเฮ็ดลองเบิ่งว่ามันสิมีคนฟังบ่อิหยังซี้นะเออ
อืม
ตอนห้องไปถ่าย MV เนาะค่ะไอเบียแบบถ่ายแบบว่า เอาเอากล้องไปถ่ายเรายืนร้องด้วยกันเฉยๆนะคะพี่โจ
แม่นครับ
อ
ว่าได้แบบว่ามีนางเอกพระเอก
ืม
อืมบ่ได้มี
เราเป็นนางเอกพระเอกเอง
คือบ่แม่นเพลงเป้าหมายเขาเจ้าที่จะสร้างเงิน
บอค่ะ
บ่มี
หรือที่ทำยอดวิวแม่นบ่
แม่นครับ
บอค่ะ
โอ้
เป็นเพลงที่ลงทุนน้อยมาก แต่ได้กำไรสูงมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> คือแบบว่า โอ้ ครับผม แล้วพ้อกันครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นเพลงที่บ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดแบบลงทุนแบบสูง
ครับ
ครับ เป็นเพลงที่เฮ็ดแบบแตะผ่านก็ว่าได้ แต่ว่าผลกำไรที่ได้จากเพลงนี้คือแบบมันสร้างให้ศิลปินเนี่ย
อื ม ผลตอบรับ
แม่นครับ
กระแสดีเกินคาด
แม่นครับ ดีเกินคาด
ค่ะ แล้วก็ปล่อยปล่อยไปเดือนแรก ยอดวิวนิ่งมากค่ะพี่โจเดือนแรกเดือนสองเดือนสามเข้าเดือนที่สี่ที่ห้าถือว่าพุ่งเลยนะพี่เบียร์
ครับ พุ่งพุ่งเพราะว่าเริ่มติดหูคนแล้วเนี่ย
พุ่ง
เริ่มติดหู
เริ่มค่ะ
ครับ
ผมนี่ยังแบบ เอ้า อยู่ไร่อยู่นาอยู่เลยตอนนั้นคือแบบผมเป็นศิลปินทำไร่ทำนานะ ผมก็อยู่แบบอยู่ไร่อยู่นาแล้วก็แบบ
อ่า อ่าอ่า
เอ้า อยู่ดีดีแบบไปไสก็ย่างไปไสมีแต่คนเปิดอิหยัง
คนเอิ้น
อ
ซี้นะอ้าย มีแต่คนืเปิดไปตลาดก็มีแต่คนเปิด
ม
บัดนี้ผมก็เลยสงสัยว่า
ค่ะ
เอ้า
แม่น
มัน มันมาอีหลีติเพลงนี้ บ่ทันโดนเวียงทักมาหาว่า
ค่ะ
แบบเพลงเรามันไปไกลแล้วเดะอ้าย พ้อหน้ากันคือแบบที่เวียงนี่สิทักตลอด เวียงสิเป็นคนเบิ่งตลอดว่า เวียงสิทักตลอดว่า
เออเออ
เพลงเรามันไปไกลเลยอ้าย มันสิดังอีหลีเดะ ผม
โอ
แม่นค่ะ
ก็งงอยู่คือกันว่าสิไปดังได้จั่งใด
้
คือจั่งซี้อ้ายเวลามาบ้านจั่งซี้คนสิลีลาวดีจั่งซี้แหมเรวตาบ่มานำบ่จั่งซี้นะไม่ไม่ได้เรียกเราว่าแบบเบียร์เวียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ก็เลยทราบว่ารู้รู้ว่าแบบเพลงดังแม่น
ที่ว่าดวงเนาะดวงมาคู่กัน ดวงมาคู่กัน
แม่นครับ
จังหวะ ที่จะมาหามป๋าฝาป๋าฟาไปกับโบอยู
บ่ครับ ว่าฟ้าไว้ก็บ่อยู่ครับ
เออ แล้วก็พูดถึงซิงเกิลใหม่ของแต่ละคนฝากแฟนคลับแฟนเพลงสาวน้อยแต่ละคนเอาน้องเบียร์พร้อมพงษ์นะครับ เพลงที่จะเตรียมเร็วๆนี่มีบ่
โอ้เร็วเร็วนี้มีครับ มีครับ มีอยู่อัลบัมครับผม อัลบัมเป็นดิจิทัลอัลบัมเทื่อแรกกับ
ครับ
อ่า ทางครูสลาเพิ่นได้สร้างขึ้นมาห้าเพลงครับห้าเพลงนำกัน แต่ว่าตอนเนี้ยมันก็สิช้าแหน่เพราะว่ามันคาโควิด
ครับ
ติดโควิดนำ แล้วก็ด้วยเนื่องด้วยการถ่ายทำอิหยังต่างต่างอะ มันค่อนข้างที่สิทุลักทุเลแล้วก็ยากครับ เพราะว่าคนเรามันรวมตัวกันบ่ได้ในตอนนี้ การถ่ายทีมถ่ายเพิ่นก็อยู่กรุงเทพอิหยังซี้นะอ้าย
ครับ
แต่บัดทีนี้เพิ่นก็เลยบ่สามารถที่สิเฮ็ดงานในตรงนั้นได้
อื ม
ตอนนี้ก็กำลังคืออัดไว้เบิดแล้วครับ ทั้งเบิดห้าเพลง
โอ้
อัดไว้เบิดแล้วทั้งเบิดห้าเพลง รวมโปรเจกต์พิเศษอีกหกเพลงบ่ทันได้ปล่อยเลยครับตอนนี้
ปา
เพิ่งถ่ายเพิ่งถ่ายได้ก็คือมีโปรเจกต์พิเศษเร็วเร็วนี้ก็สิมีโปรเจกต์อ่าหมอลำเป็นเพลงหมอลำล้วนครับ
ด
เป็นหมอลำซิ่งมาร้อง featuring กับศิลปินแกรมมี่จั่งซี้ครับ
ครับ
ก็รอติดตามครับผมทางช่อง YouTube แกรมมี่โกลด์
แล้วก็ฝากกันแล้วกันความเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่าสิเป็นทางด้าน YouTube หรือแฟนเพจต่าง
ครับ แฟนเพจก็สามารถติดตามได้เลยเป็นอ่าความเคลื่อนไหวส่วนตัวของเบียร์กับทางแฟนเพจของม่วนซื่นสตูดิโอ by เบียร์ พร้อมพงษ์ช่อง YouTube ก็เช่นกันครับ
ๆครับ
ช่อง YouTube ก็เป็นช่อง YouTube ม่วนซื่นสตูดิโอ by เบียร์ พร้อมพงษ์คือกัน ติดตามได้เลยครับ
ครับ ฝากเบียร์พร้อมพงษ์นะครับ ศิลปินดัง คิดว่านุ่มโจก็ต้องฝากยากดอกนะครับ พี่น้องอยู่ในใจพี่น้องอยู่แล้วเออมีผลงานใหม่ล่าสุด
โอ๊ยอายก็ได้
ซิงเกิลใหม่
ครับ
กับฝากซอยเชียร์ซอยแช่น้ำกันเนาะเอ้าบอดีน้องเวียงนฤมล
ครับ แม่นครับ เออ
ค่ะ
น้องสาวหล้าน้องสาวหล้า
นะครับ
น้องสาวหลา เวียงนฤมลค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งปล่อยไปนะคะอยู่ต้องตอนทำฮ้อนผู้เบาเก่าเป็นหมอลำแบบเก่าๆนะคะครับคำว่าอยู่ต้องตอนนี่ต้องมาจากแม่บานเย็นรากแก่นนะคะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นร้องไว้นะคะแต่ว่าบัดนี้เวียงมาร้องเป็นเพลงใหม่เลย
อืม แมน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 
แต่ว่าทำนองเดิมนิ้วต้องต้อน
อื
นะคะฝากพี่น้องติดตามค่ะไปฟอนนำกัน
ม ซอยแค่
โอ๊ย
นะคะ
ซอยเชียร์นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ติดมาแรงโมเมนธรรมดาคือกันเพลงนี้
ค่ะ มาแรง
โอ๊ย ฟอร์มใหญ่ครับ
ค่ะ
ฟอร์มเพิ่นใหญ่แรง
ค่ะ
โอ้ MV production โมเมนธรรมดา
MV แบบโอ้บ่แม่นธรรมดาครับ
แม่นค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วก็มีอัลบั้มนะคะ อัลบั้มน่าจะเป็นข่าวดีภายปีหน้านะคะ เป็นโปรเจกต์ปีหน้า
เอาอันที่มาทายอยู่อันไหนวิธีสาวนาเบนเพลงนี่เดี๋ยวมือนั่น
แม่นค่ะ อัลบั้มนี่แหละค่ะ
โอ
บ่อัลบั้มแต่ว่าขออุบไปก่อนนะคะ
้
ว่าอัลบั้มอะไรแต่ว่ามาถ่ายที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นอน
แน
เนี่ย
แน่
่
เนี่ยเห็นว่าพี่น้องมันบุญห่วมกัน บุญห่วมกัน
เออ
รวมกันค่ะ
เออฉะนั้นแฟนคลับ FC
แล้วก็เพลงใหม่ ค่ะ แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุด เวียงนฤมลมีโอกาสได้เขียนเองพร้อมค่ะ
อืม
เขียนเองพร้อม แต่ว่าบ่ทันได้ปล่อยค่ะ
โอ
รอร้อก่อนเพิ่งถ่าย
ไป
คือร้ายกาจแท้วะ
MV ไป
จากปลายปากกาของเวียงนฤมลเอง
เวียงนฤมลค่ะแม่นค่ะ
โอ
หัวก็รู้เดะนี่อ้าย
้
เซอร์ไพรส์เดะนี่
โอ
เออน้องบ่ได้เล่า
้
เว้าให้ฟังจักเที่ยเดะนี่ ญ้อน ญ้อนว่าบ่ได้พ้อกันจักเที่ย
ค่ะบ่ได้พ้อ
คาโควิดครับ
อืม เอาฝากแฟนคลับเป็นเพลงนะครับ ซอยสรรเสริญศิลปิน
ครับ
น้องสาวกับน้องชายสองคนนี้ตัวจริงน่ารักมากนะครับนิสัยดีนะครับ น่ารักฝาก FC สาวนางแรงซอยสนับสนุนกันแล้วกัน เดี๋ยวน้องโจก็สิไปแล้วบัดนี้
ค่ะ
นะครับตั้งนานจะเตยล่าแล้วเอาขอบคุณนะครับบ่สิเป็นมีผลิตภัณฑ์เองกับซอยสนับสนุนกัน
ครับผม ขอบคุณครับ ได้ครับผม
หรือ นะครับเสียงล่ำเสียงเพลงอันนี้ฝากกาแฟเสด็จไปให้น้องเวียงในละมุน
ครับ
ค่ะ
กับด้านด้านน้องเบียร์พร้อมพงษ์พร้อม
ครับผม
นะครับเอาอยู่ดีมีแห้งปลอดโรคปลอดภัย
ขอบคุณครับ
นะครับร่ำรวยเงินทองแล้วก็ซื้อเสียงดังทะลุฟ้ากันไปอีกนะครับสวัสดีคร
ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ับ
ะ
เออ โอ๊ย ร้ายกาจ
เอาจัดว่านี่แล้ว จะไปกินยากๆเลย
บอกแล้ว
เออ
แป๊บเดียวก็ลง